ทำไมมาสคอตของแมคโดนัลด์ถึงเป็นตัวตลกกันนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าตัวตลกเนี่ยไม่ใช่มาสคอตตัวแรกของแมคโดนัลด์แต่เป็นมาสคอตที่มีชื่อว่าสปีดี้สปีดี้เนี่ยเป็นชายที่มีหมวกรูปแฮมเบอร์เกอร์อยู่บนหัว นอกจากจะเป็นมาสคอตแล้วนะครับสปีดี้เนี่ยยังถูกใช้เป็นโลโก้ของร้านอีกด้วย จนต่อมาก็มีการเปลี่ยนมาเป็นตัวตลกนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าโรนัลด์แมคโดนัลด์หรือตัวที่ทุกคนคุ้นเคยกัน ที่เขาใช้ตัวตลกนะครับ เพราะว่าตัวตลกแบบโบโซ่นี้เนี่ยเขาโด่งดังมากในสหรัฐอเมริกาช่วงปี 60 ครับ เป็นที่นิยมมาก ๆ เลยในหมู่เด็ก ๆ ครับ ตอนนั้นแมคโดนัลด์จึงตัดสินใจใช้ตัวตลกในคณะละครสัตว์อย่างไมเคิลโพลาคอฟครับมาเป็นต้นแบบในการสร้างตัวตลกของแบรนด์ และได้เอาชายท่านหนึ่งครับที่มีชื่อว่าวิลลาร์ด สกอตมาแสดงเป็นโรนัลด์แมคโดนัลด์จากนั้นตัวตลกตัวนี้นะครับจึงนับว่าถือกำเนิดเกิดขึ้นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นั่นเอง ต่อมาในยุค 70 มาสคอตตัวนี้ก็เป็นที่โด่งดัง จนกลายไปเป็นส่วนสำคัญในการโฆษณาและสร้าง branding ให้กับแมคโดนัลด์ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาทีวีสินค้าของเล่นต่างๆ ล้วนแต่มีโรนัลด์แมคโดนัลด์เป็นดาวเด่นทั้งสิ้น จนถึงขั้นมีการวางขายชุดหนังสือการ์ตูนที่เอาตัวตลกตัวนี้มาเป็นตัวการ์ตูนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าทำอะไรออกมาขายก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับแมคโดนัลด์สามารถตักตวงรายได้จากเจ้ามาสคอตตัวนี้ได้อย่างมหาศาล และมันก็โด่งดังจนครองใจเด็กๆในอเมริกาเป็นอันดับ 2 รองจากซานตาคลอสเท่านั้น และมีผลสำรวจออกมาครับว่าเด็กๆทั่วอเมริกาเนี่ย 96%รู้จักกับเจ้ามาสคอตของแมคโดนัลด์ตัวนี้ครับโรนัลด์แมคโดนัลด์เนี่ยมีอิทธิพลต่อเด็กมากครับ มันสามารถดึงดูดเด็กให้มาทานอาหารจนในปี 2010 เนี่ยมีปัญหาเด็กเกิดการเป็นโรคอ้วนครับ เพราะทานอาหารขยะมากเกินไป หลาย ๆ องค์กรจึงมีการประท้วงต่อต้าน รวมถึงมีการรวบรวมรายชื่อ เพื่อเรียกร้องให้แมคโดนัลด์เนี่ยถอดถอนเจ้ามาสคอตตัวนี้ออกไปครับ เขามีการปรับปรุงสูตรและอาหารในชุด Happy Meal ซึ่งเป็นชุดยอดฮิตของเด็กๆในอเมริกา มีการเพิ่มเมนูแอปเปิลและนมช็อกโกแลตไขมันต่ำเข้าไปครับในปี 2012 รวมถึงมีการลดขนาดของเฟรนช์ฟรายลง และมีการออกแคมเปญอย่าง New Happy Meal ที่สนับสนุนโภชนาการทางอาหารในเด็กครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับ ผมขอตัวลาไปสั่งชุด Happy Meal มาทานก่อน สวัสดีครับ